หากท่านต้องการรับชม True Visions บนแอปพลิเคชัน TrueVisions Now มีวิธีการเชื่อมต่อง่ายๆ ดังนี้ เข้าไปที่แอป True ไอ ดี กดไปที่ตั้งค่าที่ไอคอนมุมซ้ายด้านบน หรือกดไปที่รูปโปรไฟล์ที่มุมขวาด้านบน เลือกที่เมนูสมาชิกแพ็กเกจ เลือกไปที่แถบ True Visions แล้วกดเชื่อมต่อ ใส่หมายเลขสมาร์ทการ์ดของท่าน แล้วกดเชื่อมต่อ ท่านสามารถดูหมายเลขสมาร์ทการ์ดของท่านได้ที่ด้านหลังของสมาร์ทการ์ด ใส่หมายเลขสมาร์ทการ์ดและเลขบัตรประชาชนของท่าน แล้วกดยืนยันข้อมูล รอสักครู่ หรือปิดเปิดกล่องเพื่อความรวดเร็ว เสร็จแล้วกดเข้าชมรายการ จากนั้นก็สามารถรับชมรายการจาก True Visions ได้ทันทีสำหรับขั้นตอนการเริ่มต้นใช้งานแอป TrueVisions Now ครั้งแรก สำหรับลูกค้าใหม่มีคำแนะนำดังนี้ ค้นหาแอปพลิเคชัน TrueVisions Now ใน App Store หรือ Play Store บนสมาร์ทโฟนของคุณ กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน TrueVisions Now เลือกติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จสิ้น เลือกเปิดแอปพลิเคชัน กรอกเบอร์มือถือของท่านเพื่อสร้างบัญชี หากท่านมีบัญชี True ไอ ดี อยู่แล้ว ท่านสามารถกรอกเบอร์มือถือ หรืออีเมลสมาชิกเพื่อเข้าใช้งานได้ทันที กรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับจาก เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลของท่าน เพียงขั้นตอนเท่านี้ ท่านสามารถดูรายการและสนุกกับ TrueVisions Now ได้เลย